สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี วัวชนทุกคน น้องสาววัวชนคนนี้คนเดิมกลับมาแล้วนะคะ วันนี้น้องมีวัวชนคู่เด็ดมาให้ชมกันอีกเช่นเคย น้องมีภาพและเสียงให้ดูกันแบบชัดๆ พร้อมห้องพิเศษสำหรับพี่ๆที่อยากได้ข้อมูลวงใน ข่าวสารครบ รู้ลึกรู้เร็วก่อนใคร ทั้งฟังแนวฟังเสียงและตัวเลขสำคัญที่หลายคนรอ เริ่มต้นแค่ค่ากาแฟแก้วเดียวเองค่ะสำหรับวัวชนตัวแรกของเราวันนี้นะคะโหนดแซมเพชรพันล้านหรือถุงเงิน ชนะมาแล้ว แปด ครั้ง ล่าสุดเอาชนะที่เขาแก้ว เป็นวัวชนครบเครื่องจัดจ้านทุกทางเดินมาหน้ามาหลังได้ดี ตั้งเขาแน่น ทิ่มหน้าแม่น ใช้ปลายยอดเฉียบคม ถอยหน้าถอยหลังคล่องแคล่ว มีลูกแขวนลูกทุบใส่ปางข่มคอทอข้างครบ เหลี่ยมดี ชวนเลี้ยวชวนขวัด ล็อกซ้ายล็อกขวาเหนียวแน่น แข็งแรงอึดทนเดินดีไม่มีถอยเลยค่ะ มาพบกับโหนดสิงห์พยัคฆ์หรือท่านฉับนะคะ ชนะมาแล้ว แปด ครั้งเช่นกัน ล่าสุดเอาชนะที่บอล้อ เป็นวัวชนสายครบเครื่องใช้ปลายยอดคมกริบ เดินมาหน้ามาหลังฉลาด มีแขวนทุบทอใส่ปางข่มคอครบสุดเลยค่ะ ถอยหน้าถอยหลังเป็นเหลี่ยมลักเหวี่ยงลักทอดี หัวตรงทิ่มหน้าเจ็บ ใช้ปลายยอดคมกริบ มีทั้งก๊อกสองก๊อกสามชนแบบมีน้ำใจ ฟอร์มเหนียวแน่นมากๆเลย บอกเลยว่าศึกนี้คู่สมศักดิ์ศรีมากๆค่ะ ทั้งถุงเงินและท่านฉับต่างก็มีดีกรีชนะ แปด ครั้งเท่ากัน ฟอร์มครบเครื่องทั้งคู่ ปลายเชือกต้องมีคำตอบแน่นอน สิบเก้า สิงหาคมนี้สนามทุ่งสงห้ามพลาดจ้า